แน่นอนครับผมมาจากเขียนสคริปต์ความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ D สิบเอ็ด A Rocket Launcher Missile สองพันยี่สิบหก เป็นภาษาไทยโดยจะเป็นแบบเล่าเรื่องต่อเนื่อง ไม่มีหัวข้อย่อยเพื่อให้เหมาะกับการพากย์ลงวิดีโอครับ ขีดขีดขีด ระบบจรวดหลายลำกล้อง หรือที่รู้จักกันในชื่อ D สิบเอ็ด A Rocket Launcher Missile สองพันยี่สิบหก ถือเป็นหนึ่งในอาวุธปล่อยจรวดรุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพในยุคปัจจุบัน โดย D สิบเอ็ด A ได้รับการออกแบบให้มีสมรรถนะสูงทั้งในด้านระยะยิง ความแม่นยำและความคล่องตัวในการใช้งานเป็นอาวุธที่ตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ ซึ่งต้องการความเร็ว ความยืดหยุ่นและพลังทำลายที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าเดิม ความโดดเด่นของ D สิบเอ็ด A อยู่ที่การนำเทคโนโลยีระบบนำวิถีสมัยใหม่เข้ามาประยุกต์ใช้ ทำให้จรวดที่ยิงออกไปไม่เพียงแต่มีระยะยิงไกล แต่ยังสามารถเข้าหาเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง ลดความสูญเสียจากการยิงพลาด และสามารถสร้างความได้เปรียบในสนามรบได้อย่างชัดเจน ตัวเครื่องยิง D สิบเอ็ด A นั้นถูกติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกสมรรถนะสูงแบบ แปดคูณแปด ที่สามารถวิ่งได้ทั้งบนถนนลาดยางและในพื้นที่ทุรกันดาร ระบบขับเคลื่อนที่แข็งแกร่งทำให้สามารถเคลื่อนที่เข้าสู่ตำแหน่งยิงได้อย่างรวดเร็ว และถอนกำลังออกจากพื้นที่ได้ในเวลาอันสั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตอบโต้จากข้าศึก ความคล่องตัวนี้เองคือหัวใจสำคัญขององค์การรบยุคใหม่ เพราะการยิงแล้วเคลื่อนที่ทันทีจะช่วยเพิ่มอัตราการรอดชีวิตและทำให้ศัตรูไม่สามารถระบุตำแหน่งที่ตั้งได้อย่างแม่นยำ D สิบเอ็ด A Rocket Launcher Missile สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแท่นยิงจรวดที่สามารถบรรจุจรวดได้หลายท่อ ขึ้นอยู่กับรุ่นของระบบย่อยโดยปกติแล้วว่าจะมีการติดตั้งอยู่ที่ สิบสองถึงสิบหก ท่อยิงต่อหนึ่งแท่นซึ่งสามารถยิงพร้อมกันหรือยิงแบบต่อเนื่องทีละลูกตามคำสั่งควบคุมได้ ความยืดหยุ่นในการยิงนี้ทำให้ผู้บังคับการสามารถเลือกใช้วิธีการโจมตีที่เหมาะสมต่อสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการยิงกระหน่ำเพื่อกดดันศัตรู หรือการยิงจรวดแบบแม่นยำเจาะจงเพื่อทำลายเป้าหมายสำคัญ จรวดที่ใช้กับ D สิบเอ็ด A ได้รับการพัฒนาให้มีหัวรบหลายชนิด ตั้งแต่หัวรบแรงระเบิดแรงสูงหัวรบเจาะเกราะไปจนถึงหัวรบแบบกระจายซึ่งแต่ละชนิดสามารถเลือกใช้ให้เหมาะกับเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่ตั้งกองกำลังข้าศึก ทำลายยานเกราะหนักหรือโจมตีพื้นที่กว้างเพื่อตัดเส้นทางการสนับสนุนและเสบียง การมีตัวเลือกหลากหลาย เช่นนี้ทำให้ D สิบเอ็ด A กลายเป็นระบบจรวดที่มีความอเนกประสงค์สูง สามารถปรับใช้ได้ตามลักษณะภารกิจ ในด้านเทคโนโลยีการนำวิถี D สิบเอ็ด A สองพันยี่สิบหก ได้ติดตั้งระบบ จี พี เอส ผสมผสานกับระบบนำวิถีเฉื่อย ไอ เอ็น เอส ซึ่งทำให้จรวดสามารถรักษาความแม่นยำแม้ในสภาพที่สัญญาณรบกวนถูกปล่อยเข้ามาเพื่อก่อกวนการนำวิถี นอกจากนี้ยังมีการใช้เทคโนโลยีหัวนำวิถีแบบใหม่ที่สามารถติดตามเป้าหมายเคลื่อนที่ เช่นรถถังหรือยานเกราะที่พยายามหลบหนีหลังจากตรวจพบการยิง ระบบควบคุมการยิงยังสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายสงครามสมัยใหม่ ทำให้ข้อมูลจากโดรนเครื่องบินลาดตระเวนหรือเรดาร์ภาคพื้นดินสามารถส่งตรงมายังหน่วยยิง D หนึ่งหนึ่ง เอ เพื่อคำนวณพิกัดเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว การบูรณาการในลักษณะนี้ทำให้ D หนึ่งหนึ่ง เอ ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธปล่อยจรวดเท่านั้น แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบรบเครือข่ายเต็มรูปแบบ อีกหนึ่งจุดแข็งที่สำคัญคือระยะยิงของ D หนึ่งหนึ่ง เอ รุ่นล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งสามารถทำการยิงได้ไกลตั้งแต่ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ไปจนถึงกว่า สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นของจรวดที่เลือกใช้ ระยะที่ไกลขนาดนี้ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในแนวของศัตรูได้ โดยที่ตัวหน่วยยิงไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเข้าใกล้ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ เพราะสามารถโจมตีพื้นที่สำคัญเช่นคลังเสบียงฐานซ่อมบำรุงหรือสนามบินชั่วคราวของข้าศึกได้โดยที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัว ในแง่ของเวลาในการเตรียมยิง D หนึ่งหนึ่ง เอ สองพันยี่สิบหก สามารถเคลื่อนย้ายเข้าสู่พื้นที่และทำการกางแท่นยิงพร้อมปฏิบัติการได้ภายในเวลาไม่กี่นาที เมื่อเสร็จสิ้นการยิงแล้วระบบยังสามารถพับแท่นยิงและเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ได้ภายในเวลาอันสั้นเช่นกัน การยิงแล้วเปลี่ยนตำแหน่งทันทีนี้เรียกว่า shoot and scoot ซึ่งเป็นยุทธวิธีมาตรฐานขององค์การใช้ระบบจรวดยุคใหม่ที่ต้องอาศัยความเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตอบโต้ ความทันสมัยของ D หนึ่งหนึ่ง เอ ยังสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการพัฒนาอาวุธปล่อยจรวดที่มีต้นทุนต่อการยิงต่ำกว่าขีปนาวุธพิสัยไกล แต่ยังคงความแม่นยำและพลังทำลายที่สูง การใช้งานในเชิงยุทธศาสตร์สามารถสร้างแรงกดดันต่อคู่ต่อสู้ ทำให้ต้องกระจายกำลังป้องกันมากขึ้น ส่งผลให้ศัตรูเสียเปรียบเชิงโครงสร้างการรบ อีกทั้งยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือเชิงการเมืองเพื่อแสดงศักยภาพทางทหารของประเทศผู้ครอบครอง นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่ D หนึ่งหนึ่ง เอ จะถูกบูรณาการเข้ากับระบบป้องกันภัยทางอากาศและระบบจรวดอื่นๆทำให้เกิดความยืดหยุ่นทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ เช่นการยิงจรวดตอบโต้ทันทีเมื่อได้รับข้อมูลการโจมตีจากเรดาร์ หรือการใช้ควบคู่กับโดรนลาดตระเวนเพื่อหาตำแหน่งยิงที่แม่นยำ ความสามารถเหล่านี้ทำให้ D หนึ่งหนึ่ง เอ ก้าวข้ามจากการเป็นเพียงระบบจรวดหลายลำกล้องไปสู่การเป็นแพลตฟอร์มสงครามอัจฉริยะที่มีบทบาทสำคัญในสนามรบสมัยใหม่ ในปี สองพันยี่สิบหก D หนึ่งหนึ่ง เอ ได้รับการปรับปรุงเพิ่มขึ้นทั้งด้านซอฟต์แวร์ควบคุม ระบบตรวจจับเป้าหมายและระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่สามารถทำงานได้ในเวลาใกล้เคียงเรียลไทม์ การอัปเกรดเหล่านี้ทำให้ความแม่นยำและอัตราการยิงสำเร็จสูงขึ้นมาก อีกทั้งยังทำให้ผู้ปฏิบัติสามารถควบคุมการยิงได้อย่างปลอดภัย ลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดของมนุษย์ การฝึกใช้งาน D หนึ่งหนึ่ง เอ ก็ถูกออกแบบให้สะดวกมากขึ้นโดยระบบจำลองการยิงสามารถฝึกได้โดยไม่ต้องใช้จรวดจริง ช่วยลดต้นทุนการฝึกและเพิ่มโอกาสให้ทหารสามารถคุ้นเคยกับระบบควบคุมได้ก่อนลงสนามจริง สิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างกองกำลังที่มีประสิทธิภาพและพร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ D สิบเอ็ด A Rocket Launcher Missile สองพันยี่สิบหก จึงถือว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของวิวัฒนาการด้านอาวุธปล่อยจรวด ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีการยิง ความคล่องตัวและความแม่นยำกลายเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่น่าจับตามองในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ว่าจะถูกนำมาใช้ในฐานะเครื่องมือในการป้องกันประเทศ การสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ หรือแม้กระทั่งการแสดงแสนยานุภาพเพื่อยับยั้งภัยคุกคาม D สิบเอ็ด A ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างรอบด้าน